อีกเหตุหนึ่งนะก็ต้องตามกันต่อ เพราะว่าเกือบจะทำให้ผู้หญิงคนนี้คิดสั้นฆ่าตัวตาย ด้วยความที่นางเนี่ยชอบโอปป้าด้วยสิ
ครับ
แล้วก็ไปดูในโปรไฟล์ เอ๊ะเนี่ยมันลีมินโฮเนี่ยลีมินโฮคือดาราดังของเกาหลี แล้วหลอกให้รักคุณผู้ชมคะ แล้วก็โอนเงินไปให้สูญเงินไปเจ็ดหมื่น
อืม
สำคัญตรงที่ว่าผู้หญิงคนนี้มีสามีแล้ว
ครับ
นั่น
และผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงปลอบประโลม
โอ
อ๋อ นี่เหรอครับ
้
ภรรยา
อันนี้สามีปลอบประโลมภรรยา
ใช่
หลังจากที่ภร
อืม
ภรรยาหลงผิดไป
หลงผิด
เหรอ?
คือใจพี่เนี่ยกว้างอย่างแม่น้ำฮวงโหจริงๆนะคะพี่ขา คือเมียเนี่ยจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเพราะว่าเสียรู้
ครับ
เสียรู้ลีมินโฮ ลีมินโฮตัวปลอมนะคุณผู้ชมนะ คือมาหลอกค่ะ สุดช้ำเลยกำลังจะฆ่าตัวตาย เหตุการณ์นี้คุณศรีน้ำ เจ้าของร้านอาหารอยู่ในพื้นที่ของพรหมบุรีสิงห์บุรีมาร้องกับสื่อมวลชน บอกว่าเมียผมคนนี้ที่นั่งร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยกำลังคิดสั้นจะฆ่าตัวตาย เพราะมิจฉาชีพมาปลอมโปรไฟล์เป็นหนุ่มหล่อ ระดับโอปป้า โอปป้าเกาหลี มาหลอกเงินนะคะ คุณเล็ก คุณเล็กเป็นภรรยาอายุ ยี่สิบแปด ปี อันนี้คือลายที่แอบอ้างนะคุณผู้ชมนะอลีมินโฮชื่อนี้ก็ชื่อนี้
อืม
หน้าก็ใช่ด้วย แสดงว่าคุณเล็กเขาอาจจะไม่รู้จักว่าลีมินโฮเป็นดาราไหม
นั่นน่ะสิเห็นเป็น
หรืออย่างไร
เห็นเป็นหนุ่มเกาหลี แล้วไปเจอกันในแอปพลิเคชันหาคู่ไงคะ
ใช่
ก็เลยคิดว่าใช่ตัวจริง
หมายถึงเขาเอารูปดาราเนี่ยมา มาหลอกใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะใช่
แต่ตัวจริงไม่ใช่คนนี้
่
ไม่ใช่ดาราใช่ไหม?
ไม่น่าจะใช่เป็นมิจฉาชีพ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ดาราโอ้โหดาราเขาระดับ
อ๋อ
ระดับโกอินเตอร์ระดับโลกแล้วค่ะ
เขาก็หลงเชื่ออ๋อ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยอาจจะหลงเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
คือเข้าไปในแอปหาคู่ แล้วก็ไปเจอนะคะ แล้วก็แอบคุยหลอกให้โอนเงินไปสองครั้ง รวมเป็นเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาท เลยเครียดแล้วก็เสียใจ ทั้งเสียใจว่าทำผิดต่อสามีว่าไปใช้แอปหาคู่ด้วย แล้วก็โดนหลอกด้วยเนี่ยนะ
อืม
เท่าที่ตรวจสอบภายในโทรศัพท์ของคุณเล็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ มีข้อความพูดคุยสนทนาค่ะเนี่ยค่ะ จะโอนเงินให้ตอนนี้เลยไหม แล้วก็เรียกกันว่าที่รัก
อืม
ที่รักอยู่ตลอด
อืม
โอเคภรรยาของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
แต่ถ้าหากว่าเราฟังสำนวนการใช้ภาษาเนี่ย รู้เลยว่าแปลมานะ
ใช่
เนี่ยโอเคภรรยาของฉัน มนุษย์ที่ไหนเขาพูดกันนี้นะ
อืมมันเหมือน
อืม
ใช่ไหม
เป็นพวก สแกมเมอร์ ต่างชาติ แล้ว
เป็น robot
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้เหมือนกับแอปแปลภาษาอะ
ใช่
ภาษาไทยมันเลยแปลก ๆ นะพี่เจมส์นะ
ใช่ใช่ใช่นี่คุณกำลังขอให้ฉันโอนเงินให้คุณ
อืม
คุณมีปัญหาอะไร อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันไม่ได้เป็นภาษาที่ง่ายๆที่ใช้ภาษากันโดยทั่วไปอ่ะคุณผู้ชม คาดว่าน่าจะมาจากต่างประเทศหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยเห็นว่าฝ่ายชายโชว์จำนวนเงินในบัญชี คือเขาเนี่ยมีอุบายอย่างนี้อ่ะคุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะ เผื่อใครเจอเข้าอะไรแบบนี้ว่าอย่าไปหลงเชื่อ คือเขาเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางมาจากเกาหลีใต้กำลังจะมาประเทศไทย แต่ไม่สามารถผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองได้ ก็เลยให้คุณเล็กที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินให้ก่อนได้ไหม ให้ หมื่นห้าพัน ก็แล้วกัน เพราะว่าใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการผ่านเข้าเมือง ฝ่ายชายยังโชว์เงินในบัญชีด้วยว่ามีมากถึง สี่สิบสี่ ล้านโอ้นี่ตายละเป็นโอปป้ารวยนี่อ่ะคุณเล็กเขาก็คงเชื่อแบบนั้นนะคะ
อืม เออ
แล้วก็บอกว่าเงิน หมื่นห้าพัน เนี่ยมันเป็นเงินเล็กน้อยสำหรับเขา ถ้าหากว่ามาถึงเกาหลีแล้วเนี่ย เออ จากเกาหลีมาเมืองไทยแล้วเนี่ย จะคืนเงินให้ แต่กลายเป็นว่าโดนหลอกค่ะ คุณสามีคุณศรีน้ำเนี่ยนะคะก็บอกบอกว่ารู้สึกสงสารภรรยามากตอนนี้ภรรยามีอาการจิตตกเสียใจอย่างหนักร้องไห้ตลอดเวลาและเห็นว่ารู้จักกับผู้ชายคนนี้ผ่านแอปหาคู่นะคะ
อืม
คือ คือคุณสามีเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเห็นใจนะคุณผู้ชมแล้วก็ให้อภัยด้วยเรามีเสียงผู้เสียหายด้วยนะคะฟังหน่อย
อืม
เออ เออเออ
เขาบอกว่าอะไรนะ มาอยู่ที่ประเทศคุณแล้วตรงที่สนามบินน่ะ เขาบอกว่าคุณช่วยเหลือ ฉันหน่อยแบบเหมือนเขาเรียกว่าหนูที่รักบอกว่าคุณช่วยเหลือฉันหน่อยว่า ตอนนี้กำลังเดือดร้อน เพราะว่า
อืม
ประเทศเรามีแบบ พวกอะไรนะ ตรวจโควิด สิบเก้า พวกที่ประเทศนอกเข้าประเทศไทย
อืม อืม
ต้องเสียประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท หนูหนูก็ไม่ได้คิดอะไร หนูคิดแค่ว่าแบบ เข้าใจภาษาเราแค่นั้นเอง
เราเราเสียใจหรือไงหรือยังไงเนี่ย
หนู หนู หนูคิดว่า
เราโดนหลอกแล้วใช่ไหมอืม
หนูคิดว่าหนูเกิดมาเป็นภาระ
อืม
ให้พ่อกับแม่
อืม อืมโอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
หนู
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเจอคนฟูมฟายเข้าหนึ่งอัตรานะคะหลายคนแสดงความเห็นก็อ่ะก็เห็นใจแต่ว่าบางทีมันก็มันไม่น่าเชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่บางคนเห็นใจไปถึงสามีค่ะ
ใช
บอกว่ากลัวภรรยามีแนวโน้มนอกใจเหมือนกันนะ
่ ใช่ คือข่าวนี้มันมีหลายความรู้สึกจริง ๆ นะ บางคนก็เห็นใจตัวสามีว่า
อืม
เออ ภรรยาเนี่ยแหมนอกใจเล่นแอปหาคู่นะ
จริง
อืม
ส่วนก็เห็นใจภรรยาเหมือนกันว่าถูกไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมาหลอกแบบเนี้ย ให้โอนเงินโอนทองสูญไปตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าบาท เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าแก๊ง romance scam นะคะคือหลอกให้รักแล้วก็ให้โอนเงิน
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ
เอานะ ดูเป็นอุทาหรณ์ระวังดีๆนะคะ ในแอปหาคู่นี่มีมิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบ